สวัสดีครับ ผมมี SoccerGuru ครับ
ผมท็อป SoccerGuru ครับ
ครับผมวันนี้
วันนี้ สนามแบริ่งสิบเก้าเหมือนเดิม
เหมือนเดิมครับผมสนามของพี่ต้อง
แต่ต่างไปตรงที่ว่าฝนตกวันนี้
ฝนตกก็เล่นกันครับไม่สนใจครับ
เป็นวันที่ฝนตกพรำๆ เออ
เราเกิดมาจาก
อยู่ที่ใจ
เกิดมาจากฟุตบอลครับ
แล้วถ้าถ้าเล่นแล้วเป็นหวัดใครรับผิดชอบครับ
ซวยเลยครับโดนหักเงินครับพรุ่งนี้ทำงานด้วย
เนี่ย ไปทำงานไม่ได้อีกใช่ไหมอ้าวผมหยุดยาวสี่วันไง
โอ้เซ็งครับ
เล่นได้สบายๆนี่อันนี้ผมเปียกหรือผมบางเนี่ย
ผมใจแต่ผมใจครับ ผมเปียกครับจริงๆแล้วผมหนา
อ๋อ จริงผมไม่หนาไอ้ผมไม่บางใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
โอ้นี่นี่ลึกเยอะเยอะนะเนี่ยโอ้
เร็วครับวันนี้สอนอะไรดีครับ
โอเค วันนี้นะครับ ผมเห็นในแฟนเพจมีน้องคนหนึ่ง
เฮ้ย
จอร์จวิโย แนะนำมาบอกว่าพี่ท็อปอยากเห็นรูปพวกพักอกพวกโชว์ basic
เพจเรานี่คือมีคนมาแบบว่า ขอกันหน้าเพจอะไรอย่างเงี้ยครับ
คนเดียว
คนเดียวนะครับโอ้
คนเดียวไม่ได้เยอะเลยผมก็เลยเออเอามามาเดี๋ยวสอนพักอกนะครับวันนี้วิธีการพักอกนี่มีประโยชน์กับในเวลาการเล่นบอลแบบน้อยจังหวะที่สุดนะครับการพักอกได้เปรียบนี่ยิ่งพักอกได้เปรียบเท่าไหร่เนี่ย
ครับผม โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูวิธีการฝึกกันเลยแล้วกันว่าใช้ยังไงเอายังครับ
เดี๋ยวสิยังพูดไม่จบเลย ยิ่งการพักอกใช้จังหวะน้อยเท่าไหร่แล้วเอาบอลใกล้ตัวได้มากเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งช่วงชิงความได้เปรียบในเสี้ยวนาทีสามารถทำประตูได้หรือพลิกเกมได้ในพริบตานะครับเดี๋ยววันนี้เราลองมาดูนะครับผมจะสอนวิธีการพักอกที่ดีนะครับ
เออ
นะครับเดี๋ยวเราจะซ้อม basic คือเราจะโยนให้ก่อนนะครับพักอกโดยการถอย
วิธีวิธีการฝึก
ย่อตัวผ่อนน้ำหนักพักลงมาแล้วก็เก็บบอลให้อยู่ใกล้ตัวที่สุดนะครับวิธีการฝึกอ่ะโยนมาครับโยนมาครับ
นะครับ เอออืม
อ่ะ อ่ะนี่นะครับ
นะครับ อีกทีนะครับ
อ่ะอีกทีมั้ง
นะครับ อ้าวเอียงครับอีกทีครับ
โอ้เอาใหม่ครับเอาใหม่ นี่อ่ะบอลจะอยู่ใกล้ตัวนะครับ
อ่านี่ครับการพักอก นะครับดูนะครับพักอก
อ่ะ
เดี๋ยวดิโยนดีๆดิครับ
อ่ะโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยรอดไหม ออกสิพี่ไม่ใช่ออกไปครับพักปาก
เดี๋ยวเอาครับ
เดี๋ยวคราวนี้
ฝึกฝึกกันบ่อยๆก็ให้เพื่อนโยนให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็พักกันบ่อยๆ
อันนี้ อันนี้ง่ายเดี๋ยวคราวนี้ผมจะชิปจากด้านข้างแล้วพัก นะครับแล้วมีกองหลัง
ไม่มีกองหลังด้วย
พลิกหลบกองหลังแล้วยิงประตูง่ายๆประตูหน่อยครับประตู
เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวให้ ให้น้องไปโกให้น้อง
ประตูหน่อยลูก
นี่กองหลังรับเชิญครับโจกด็อกกี้ครับ
โจด็อกกี้นะครับ
โจกชอบด็อก
ครับ นี่ครับเราก็จะเหมือนแต่จะยากกว่าตะกี้คือผมจะชิปมาที่อก
พักอกครับเรามีโกรับเชิญ
แล้วมีพักอก แล้วพลิกหลบกองหลังแล้วก็ยิงประตู
ดูครับ
นะครับ
พักอกแล้วก็ยิง
ปุ๊บ
โอ้ย
พักอกสิครับโอ้บอลเร็วเฮ้ย
โอ้โยนอย่างนี้
เร็วเร็ว
บอกน้องเขาดีๆบอก ตัวรับเชิญครับ
เอาไว้ไว้ไว้
ฮึบฮึบฮึบ
พักอกนะครับโฟกัสที่หน้าอกมองบอล
ฮึบ นะครับ
ปุ๊บ
บังกองหลังไว้
โอเคโอเค เนื่องจากบาดเจ็บอยู่นะครับยังไม่หายดีนะครับพักอกได้แค่นี้ก็เป็นบุญแล้ว
นี่ครับต้องฝึกบ่อยๆนะครับ
ฝึกซ้อมกันบ่อยๆนะครับแล้วจะออกมาดีเอง
ให้เพื่อนโยนให้แล้วก็ฝึกบ่อยๆครับผมสวัสดีครับ
โอเคเจอกันที่หน้าครับ SoccerGuru ครับ